ที่นำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์จากประตูของป้องครับ
อะไรพี่ผมไม่เกี่ยวเอาคนเดียวเลย แค่บอกตะโกนสั่งเกลให้มันตบให้ตบให้ห่างนั่นเอง
เอาเรื่องอะไรเบิร์น ไปด้วยไปด้วย กี่รูปบอกด้วย
เปลี่ยนแกนกลับมาทางขวาบ้างครับบุญสิตา จังหวะนี้ให้บอลขึ้นหน้าไม่ได้ต้องย้อนกลับไปใหม่ครับแล้วเปิดยาวขึ้นมาไม่ผ่าน Goldenboy ครับ ตรงกลางเก็บได้ครับเจด ตอนนี้เป็นบอลของ Goldenboy แล้วให้ทะลุเข้ามาหนุ่มแต่ลงสวยครับไหลมาป้อง หนุ่มเล่นหนึ่งสองกันแล้วจังหวะนี้ให้ทะลุช่องหนุ่มไม่ไม่มาตามนัดครับ พยายามจะเล่นหนึ่งสองกัน สองคนครับป้องกันหนุ่มครับ แล้วตัดสินใจยิงลูกนี้ยังไม่ผ่านบล็อกครับ บล็อกออกข้างแล้วยังได้เป็นลูกทุ่มแล้วสำหรับบุญสิตา แล้วทุ่มมาจังหวะนี้ก็เข้ามือผู้รักษาประตู ไหลออกมาทางขวาโบ๊ทแตะลูกนี้มาสุดเส้นแล้วก็พยายามจะตวัดยิงแล้วก็ ทำแบบผู้เล่นของบุญสิตาออกหลังครับ
นี่ท่าอะไรท่าอ้วกเหรอ
แต่ผมได้เป็นลูกเตะมุมครับ Goldenboy เล่นสั้นครับ แซมแต่งเข้าขวาแล้วมาสุดเส้นหักกลับมาตรงกลางยังเป็นอาร์มครับจังหวะนี้ยังมา เก็บบอลไม่ได้ครับบุญสิตาจะสวนกลับครับอาร์ม โอ้โหหมุนลูกนี้แล้วก็เสียบอลครับ หนุ่มโอ้แล้วแตะลูกนี้เข้าขวายิง ผู้รักษาประตูยังปัดทิ้งไม่ได้ครับ ยังคงได้กดดันต่อจากลูกเตะมุมครับ Goldenboy เปิดมาอาโหมงทิ้งออกมาได้แล้วจะสวนกลับครับ แต่ไหลออกมาทางขวาลูกนี้ไม่ผ่านครับยังเป็นป้องเตะทิ้งออกข้างไปได้ครับ จังหวะนี้เตะชันแลบแล้วเข้ามือผู้รักษาประตูครับ ตามโด่งขึ้นหน้ามาเลย แล้วตวัดนุ่มโอ้โหยิง กูต้องบอกว่าผิดเหลี่ยมไปครับกูต้องชมแซมเลยครับตวัดทีเดียวเนี่ยหนุ่มหลุดเดียวๆเลยแต่ว่า ต้องบอกว่าถ้าจับบอลลงน่าจะทันด้วยครับแต่ว่าจังหวะนี้เลือกที่จะตวัดยิงเลยแล้วไม่ดีครับ ป้อง โดนลุมสองคนแล้วแย่งบอลกลับมาได้ครับบุญสิตายังไปทางขวาครับจังหวะนี้ผิวหลบมาตรงกลางมีเพื่อนรออยู่ โอ้แล้ว จังหวะนี้ยังไม่ยิงโอ้เตะเข้ามาตรงกลางก็ไม่ผ่านผู้รักษาประตูเล่นเร็วเลยครับ Goldenboy หนุ่ม ทางขวามีเพื่อนรออยู่ครับ โบ๊ทจะผ่าลูกนี้ไม่ได้ครับแล้วจะโดนสวนกลับครับ โอ้จ่ายไม่ดีครับ บุญสิตามาตั้งบอลกันที่อาร์ม ต้องพอกลับมาตั้งกันใหม่ครับ ยังพยายามจะเซตบอลบุกเข้าไปครับ แล้วเปิดยาวลูกนี้ก็ไม่ไว้ใจแล้วต้องปัดทิ้งออกหลังไปเลยครับ แล้วให้สัญญาณจะเปลี่ยนตัวสำหรับ Goldenboy ครับตอนนี้จะถอดหนุ่มออกครับเอาคุณบอลลงมาครับ เช่นเดียวกับบุญสิตาตอนนี้มีการเปลี่ยนตัว ชิปมาเสาสองเอาแล้วโหม่งเต็มๆจังหวะนี้เราปัดไปชนคานครับโอ้โห จังหวะนี้ได้โหม่งโล่งๆเลยครับแต่ว่าผู้รักษาประตูยังปัดทิ้งออกไปได้ครับบอลไปชนคานแล้วก็เตะทิ้งเอาไว้ครับ ยังเป็นบอลของบุญสิตาครับ ให้ขึ้นหน้ามาจังหวะนี้ก็ไม่ดีครับ ประกาศบอลทิ้งออกข้างไปครับ โอ้แล้วไม่ออกด้วยครับจังหวะนี้แต่ว่าสุดท้ายยังได้เป็นลูกทุ่มของบุญสิตาครับ วุฒทุ่มไกลเลยครับจังหวะนี้บุญสิตา แม่พักอกแล้วกรรมการให้เล่นต่อ บอย จังหวะนี้เล่นเซฟไว้ก่อนครับ เก็บบอลได้แล้วจังหวะนี้พยายามจะไถไปครับ เตะมุมจังหวะนี้หยอดมาเสาสองครับอาร์บอลมาพี่วุฒิมง โอ้โหยังจะมงชงมาตรงกลางลูกนี้ก็ไม่ดีครับ บอลอยู่ทางซ้ายครับแซม หลบเข้าในแล้วเพื่อนเติมทางขวาสองคนครับให้มาที่เจด จ่ายมาโอ้โหดูครับยิงโล่งๆแล้วแม่โบ๊ทครับ โอ้โหจังหวะนี้เหลือแต่ตาข่ายครับจังหวะนี้แต่ว่ายิงไปชนเสาซะอย่างนั้นครับ โอ้ตาข่ายอย่างเดียวแล้วครับโบ๊ทแปรขอให้ตรงกรอบอย่างเดียวครับแม่ตรงจริงครับตรงเสาก็ดีครับ ไม่ได้ประตูที่สองครับสำหรับ Goldenboy แม่จังหวะจ่ายของเจดเมื่อสักครู่ครับ โอ้ทะลุเข้ามาเนี่ยเพื่อนเนี่ยตั้งขารออย่างเดียวแล้ว ยังได้เป็นลูกทุ่มครับบุญสิตา ย้อนกลับมาตั้งใหม่วุฒิ แล้ว เจดจังหวะนี้ให้ออกมาทางซ้ายครับแซมแต่งเข้าขวาคายบอลออกมาเจดแล้วเปิดเร็วโบสอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ได้ประตูครับ โอ้โหเอาจนได้ครับเนี่ยแล้วการจ่ายของเจดอีกแล้วครับแม่เจดลูกนี้ถ้าไม่ได้อีกเนี่ย โอ้โหแม่โบสแก้ตัวสำเร็จครับแม่ถือว่า อย่างน้อยๆก็คุ้มครับ แต่เจดพยายามจะปั้นเพื่อนครับเห็นเพื่อนหลุดอยู่ครับ ก็เป็นประตูที่สองให้กับ Goldenboy จนได้ครับโบ๊ทครับ ถือว่าเมื่อสักครู่ไปยืนหาตำแหน่งได้ค่อนข้างดีครับฉีกหนีกองหลังออกมาอยู่ที่แถวแถวสองครับ แล้วก็แปลไปง่ายๆครับโอ้ผู้สาประตูหมดสิทธิ์จริงๆครับบุญสิตา
ไม่เกี่ยวนะ
ตอนนี้ก็ยังเป็น Goldenboy ที่นำอยู่สองประตูต่อศูนย์ครับ จากประตูของป้องครับในครึ่งเวลาแรกแล้วก็มาเป็นโบ๊ทครับโบกประตูที่สองให้กับทีมครับ เป็นบุญสิตาตอนนี้ต้องพยายามหาประตูตีไข่แตกให้เจอครับ แล้วดูเหมือนจะมีการเปลี่ยนตัวด้วยครับสำหรับบุญสิตา ยังเก็บบอลได้ครับไหลออกมาทางซ้ายครับ เราตัดสินใจยิงลูกนี้โอ้โหดูว่ากึ่งยิงกึ่งผ่านมาในกรอบเขตโทษเพื่อนขึ้นไปเทครอแต่ว่า แม่ขึ้นไปโหม่งไม่ถึงครับเกือบจะได้ประตูเหมือนกันครับแม่จังหวะนี้ ถือว่าไอเดียค่อนข้างใช้ได้ครับโอ้แล้วไอ้ทะลุช่องมาแซมจับเข้าซ้ายยังไม่ยิงโอ้โหแล้วเลือกยิงจังหวะสองก็มาปล่อยบอลจนไหลเข้าเท้าซ้ายครับ แซมได้ยิงจ่อๆแม่จังหวะนี้ โอ้ ตกไปชนเสาเต็มๆครับ Goldenboy ยิงโดนไปสองเสาแล้วครับทั้งซ้ายและขวา ยังเป็นบุญสิตาตอนนี้ต้องเดินหน้าบุกครับ แต่กองหลังก็ดันมาครึ่งสนามครับสำหรับบุญสิตา เปลี่ยนแกนบ้างครับออกมาทางซ้ายครับแต่เข้าในแล้วตัดสินใจยิงลูกนี้ก็ ดูครับเจ้าตัวเนี่ยก็เสียดายครับ
เตะสองลูก
เปิดยาวมาแซงเก็บบอลได้ทางขวา Goldenboy แม่แล้วจังหวะนี้โดนแย่งจากขาแล้วไม่ออกด้วยครับบอลขนาดเส้น จังหวะสุดท้ายเตะชันแลบแล้วก็ออกข้างครับยังได้เป็นลูกทุ่มของ Goldenboy ครับ Goldenboy ก็มีโอกาสที่ได้ประตูที่สามเหมือนกันครับแต่ว่ายังทำไม่ได้ครับ ต้องชมเลยว่าเจวันนี้จ่าย killer pass ได้คมจริงๆครับ assist ให้เพื่อนไปสองสามครั้งแล้วครับจ่ายแล้วหลุดเดี่ยวเลยครับ โอ้แล้วจังหวะนี้เป็นลูก set piece ครับของบุญสิตามาดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับอาร์มอยู่ที่บอลครับ กำแพงใช้สามคนครับ Goldenboy อาร์มวิ่งมาปั่นลูกนี้แม่ชันแลบกำแพงแล้วออกหลังครับยังได้ลูกเตะมุมทางด้านมุมธงฝั่งซ้ายครับ เปิดมาตรงกลางมงพยายามจะมงย้อนกลับไปที่เสาแรกจังหวะนี้โดนหนาไปนิดหนึ่งครับ โอ้โหถ้าจังหวะนี้มง โดนบางกว่านี้อีกสักหน่อยหนึ่งครับ โอ้บอลเนี่ยจะย้อยเสียบเสาแรกไปเลยครับ ให้น้ำหนักเยอะไปนิดหนึ่งครับไม่ได้ประตูตีไข่แตกก็สำหรับบุญสิตาตามอยู่แค่สองประตูเนี่ยถ้าได้ประตูตีไข่แตกเมื่อไหร่เนี่ยเชื่อว่าเกมของบุญสิตาน่าจะกลับมา เจดดักบอลได้ทางซ้ายแม่แล้วจังหวะนี้ลื่นเองครับ แล้วจังหวะลื่นเนี่ยไปโดน ผู้เล่นของบุญสิตาด้วยหรือเปล่า กรรมการให้เล่นต่อ ถ่ายบอลออกมาทางขวาแล้วจังหวะนี้ยิงกดไปที่เสาแรกแม่จังหวะนี้ยังช่วยกันสกัดออกมาได้ครับดูครับเจดไปวางอยู่ลุยสองคนอ้าวแล้วอาร์ม กระดกมาโอ้โหลูกหัวแม่จังหวะนี้ต้องแก้ไขครับ จังหวะกระโดดเนี่ยแล้วส่งเลี่ยนๆอ้าวแล้วจังหวะนี้โบ๊ทให้มาแซมหลุดเดี่ยวแล้วชิปไม่ผ่านแถวสองยังเก็บได้ครับ โอ้แล้วโดนรวบนิดนึงยังครองบอลได้อยู่แล้วก็แม่จังหวะนี้โดนแหย่ออกข้างไปครับโอ้โหแซมวันนี้ ต้องบอกว่าจังหวะนี้ยิงด้วยซ้ายวันนี้ยังไม่ผ่านเลยครับแต่ถ้ายิงด้วยเท้าขวาเนี่ยก็เสียบมุมไปแล้วรอบหนึ่งครับ บอล โอ้แล้วหมุนหลบสวยจังหวะนี้คายบอลออกมาทางขวาแล้วบุญสิตาอาร์มโอ้แล้วไปปล่อยบอลไหลครับไม่เล่นบอลในจังหวะแรกครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับข้างสนามครับให้สัญญาแล้วเป็นแซมครับ ทุ่มย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับบุญสิตา ชิปออกมาทางซ้ายครับป้องไม่ไว้ใจครับมงลูกนี้ยังไม่ออกครับโบ๊ทไปเก็บบอลได้ทางขวาแล้วมีเพื่อนเติมมาตรงกลางโบ๊ทลากไปสุดเส้นโอ้โหแล้วจังหวะนี้เลือกยิงเองครับ โอ้ผู้รักษาประตูออกมาแล้วก็ยิงสวนตัวผู้รักษาประตูเข้าไปที่เสาสองครับ โอ้โหตอนนี้เป็น Goldenboy ที่นำเป็นสามประตูต่อศูนย์แล้วจากประตูของโบ๊ทครับวันนี้เอาจนได้ครับโบ๊ท สองประตูแล้วครับ ก่อนหน้านี้เคยมีจังหวะที่แปรจ่อๆแล้วแปรไปชนเสามาแล้วครับโบ๊ท แต่ว่าตอนนี้เขาแก้ตัวได้สำเร็จแล้วทำไปสองประตูแล้ว Goldenboy ครับ แล้วดีดโซนลูกนี้ก็ฉลับบอลออกหลังได้ลูกเตะมุมทางด้านมุมทางฝั่งขวา Goldenboy จะได้กดดันต่อจากลูกเตะมุมครับ ปองเล่นสั้นมาหนุ่ม แม่หนุ่มก็วันนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีจังหวะ ได้จบสองสามครั้งครับจ่าจ่าเนี่ยมีหนึ่งครั้งครับแต่ว่าทำไม่ได้ครับหนุ่ม ยังคงพยายามตามหาประตูแรกของตัวเองอยู่ครับสำหรับเกมนี้ครับ บอลมาตั้งทางขวาบ้างครับเปลี่ยนแกนออกมาทางซ้ายครับบุญสิตาเอาแล้วจะบุกขึ้นมาบ้างครับให้ไปสุดเส้นทางซ้ายครับ แล้วเปิดลูกนี้บอลฉลับไม่ออกด้วยครับ วุฒเคาะกลับมาจังหวะนี้คลายบอลออกมาทางขวาอาร์ม ตัดสินใจยิงแล้วก็ โดนกองหลังฉลับแล้วก็หลุดออกหลังเป็นลูกเตะมุมให้กับบุญสิตาทางด้านมุมธงฝั่งขวา เปิดมาเสาสองมงลูกนี้เบาเกินไปนะเข้าซองแล้วก็ ตรงตัวผู้รักษาประตูครับ
ใจเย็นใจเย็น
โอ้โหแล้วดูครับแม่จังหวะนี้จระเข้ฟาดหางครับ ดูว่าบอลปล่อยบอลข้ามหัวแล้วก็ไขว้หลังเตะสกัดครับ ยังเก็บบอลได้ทางซ้ายครับบูสิตาแม่แล้วจังหวะนี้ดูว่าความขยันของป้องไปแย่งกลับมาได้ครับเตะทิ้งออกมาทีเดียวเลยครับ Goldenboy ผู้สาโตซาโดงขึ้นหน้ามายังเป็นบอลครับมงทิ้งแล้วก็แม่จังหวะนี้ยังไม่พ้นอันตรายครับ บอลน่าจะหลุดออกหลังไปแล้วด้วยครับเป็นลูกเตะมุมของบูสิตา เตะมุมย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับแถวสองตั้งป้อมแล้ว จังหวะนี้คลายบอลออกมาทางขวายังเก็บได้อยู่ครับบุญสิตา ไม่ขยับให้ไม่ได้ครับในกรอบเขตโทษเนี่ยมี สามสี่ คนครับ Goldenboy เรายิงโอ้โหกึ่งยิงกึ่งผ่านมาในกรอบเขตโทษลูกนี้ก็ไม่ดีครับบอลหลุดออกหลังไปเองครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวอีกหนึ่งคนครับสำหรับ Goldenboy ก็เป็นคุณบอลครับตอนนี้ออกครับเป็นแซมครับกลับลงมาอีกครั้งครับ เหลืออีกนาทีเศษๆเท่านั้นครับตอนนี้ครับ เกมคู่ระหว่าง Goldenboy เจอกับบุญสิตาเป็น Goldenboy ที่นำอยู่สามประตูต่อศูนย์ครับ จบจากเกมคู่นี้จะเป็นเกมระหว่างแป้นแรงครับจะเจอกับทางด้านอากัสครับ โอ้แล้วจังหวะนี้มาได้ประตูที่สี่ครับ สำหรับ Goldenboy นะ โอ้แซมจ่ายไปทางขวาแล้วก็เป็นป้องครับแปเข้าไปง่ายๆแล้วจังหวะนี้โอ้ขึ้นมาเติมทางขวาแล้วทำประตูได้ครับ เป็นประตูที่สองของตัวเองครับป้องวันนี้เปิดเข้าไปลูกหนึ่งครับแล้วก็เป็นประตู ที่สี่ครับ Goldenboy ครับ จากจังหวะเมื่อสักครู่ครับ อาร์มตัดสินใจยิงไกลลูกนี้ก็หลุดออกหลังไปเองครับ จบจากเกมคู่นี้จะเป็นเกมระหว่างแป้นแรงครับจะเจอกับทางด้านอากาศครับยังไงมาถึงสนามแล้วเปลี่ยนเครื่องแต่งกายรอได้เลยครับ แซม จังหวะนี้ดูว่าพยายามจะคล้องบอลกลับไปเล่น เจตรงกลางโอ้โหแล้วพยายามจะยิงจากแถวสองลูกนี้ก็หลุดออกหลังไปเองครับ อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ ยังเป็นบอลบุกของบุญสิตาขึ้นมาทางขวา ขอสั้นๆครับ แล้วจังหวะนี้ก็หมดเวลาการแข่งขันก็ขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับ วันนี้ ต้องบอกว่านักเตะทั้งสองทีมก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีครับ Goldenboy กับบุญสิตาครับ จบเกมก็ เป็น Goldenboy แล้วที่เอาชนะไปได้สี่ประตูต่อศูนย์ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองทีมครับทั้งบุญสิตาแล้วก็ Goldenboy อีกครั้งหนึ่งครับ